โอ้โหคุณผู้ชม เต็มคาราเบลไปดิ มาไหลต่อครับ โอเคอยู่ J ได้อยู่10ได้อยู่ โอ้โห มันให้อยู่แล้วคูณ10อุ้ยเดี๋ยวคูณ10เรียบร้อยคุณผู้ชม
จะได้อยู่นะ อีกแค่วายเดียวเองอะ อุ้ย เอาหน่อยดิเพื่อน อีกทีนึง ก็กราบสวัสดีกันอีกเช่นเคยนะครับ มาพบกับผม Big Win Slot เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Journey of the อะไรอะ Wealth เหรอ การเดินทางสู่ความมั่งคั่งนะ หรือว่าเกมหงอคงนะ วันนี้เราก็พกทุนมาที่ 100K เช่นเดิมนะ 100K เช่นเดิม วันนี้เราใส่ bet หนัก โอ้โห เฮ้ย เกมนี้มัน bet ถึง 1,800 เลยอะ เราจะมาเล่น bet หนักอะไรนะทุกคน แต่ว่าเราจะสตาร์ทที่ bet 300ก่อนแล้วกัน 300 มันไม่ใช่ big win อะผมใส่ bet 600เลยแล้วกัน เริ่มที่เทอร์โบ 30 ทีก่อนไป มายาวๆฮะทุกคน คือเกมนี้ก็เป็นเกมที่หลายคนชอบนะ ผมเองก็ ผมแบบ เหมือนจะชอบอะแต่มันไม่ได้ชอบขนาดนั้นอะผมไม่ชอบตรงที่ว่า มันอัพขั้นยากอะแค่นั้นเลย ก็คือแต่การจ่ายสะใจจังหวะนี้เข้าฟรีเลยหรือไม่ โอ้โห มาหลอกนะ ก็คือรูปแบบเกมก็จะประมาณถ้า scatter มา2ตัวแบบเมื่อกี้เห็นไหม2ตัวแถว2แถว3มันก็จะ สุ่มเป็นแบบว่าสุ่มเปลี่ยนตัวแพงของเราอะให้กลายเป็นวายอุ้ยซัมจั๋งมา Five of the Kind จังหวะนี้เท่าไหร่ มาที่ 12K นะ โอเค ไปกันต่อ แล้วก็ในฟรีก็จะเป็น มันจะเก็บ Y นะ เพื่อเปลี่ยนให้ตัวไอ้ตือบ้วยกายพระถังซัมจั๋งหงอคงให้กลายเป็น Y นะ จะเรียงจากตัวแพงสุดไปหาตัวถูกนะการเปลี่ยนเป็น Y อย่างเช่นเกมนี้แพงสุดจะเป็นพระถังซัมจั๋งใช่ปะ มันก็จะเปลี่ยนพระถังซัมจั๋งให้เป็น Y ก่อน แล้วก็ไล่ลงมาเป็นหงอคง หงอคงแล้วก็มาตือบ้วยกาย แล้วก็มา ซัวเจ๋งนะ โอเค ก็ประมาณนี้รูปแบบเกม แต่ผมว่า เรา ไม่พูดพร่ำทำเพลงเราใส่ bet พันไปเลยดีกว่า ไปยาวไปนะ ดูว่าเกมนี้จะออกไปที่เท่าไหร่นะ คือผมไม่หวังเยอะเลยแบบ เท่าหนึ่งพอเข้าฟรีเลยหรือเปล่า เพราะว่าเก็บคอนอุ้ย โอ้โห จะพูดอะไรวะ แม่ง scatter ไม่ลงแม่ง ลิ้นติดฟันเลย เนี่ยเห็นปะ ก็คือจ่ายนอกก็ได้อะเกมเนี้ยแต่เรามาลุ้น free game เลยว่ะเกมนี้ต้องแบบ free game จริงๆถ้ามาก็คือถ้าสามารถเปลี่ยนทุกตัวให้เป็น Y ได้ก็คือช็อตนั้นแหละทุกคน คือช็อตเกิดของพวกเราเลย โอเคดูกันต่อไปยาวๆนะก็คือยังไม่เห็น แวว free game นะหรือจะมาตอนนี้เลยหรือไม่นี่ไง แค่บ่น ก็มาเลยเนี่ยเห็นปะ มันจะเปลี่ยนก็คือถ้าเก็บ Y ครบ3อันนะต้องเก็บ Y ครบ3อัน เราจะได้รอบเพิ่ม2รอบ แล้วก็ตัวพระถังซัมจั๋งก็จะเป็น Y นะ จ่าย Y จ่าย Y ยิ่งแพง โอ้โหเนี่ยมันเหลี่ยมอย่างเงี้ย ผมไม่ชอบตรงมันเหลี่ยมอ่ะ โอเค ก็คือถ้าแบบว่า2รอบแล้วเปลี่ยน เป็น Y เลยอ่ะคือมันจะแบบดีมากโอ้สวย อย่างเงี้ยแหละ มันต้องอย่างเงี้ยแหละ ได้ไฟตือไว้ไก่โอเค ก็คือยังไม่แพงเท่าไหร่เพราะว่ามันจ่ายวิธีเดียวนะ โอเคก็คือ โอเคสวย หงอคงแล้วกลายเป็น Y แล้วทุกคน จังหวะนี้ A เต็มแผงเต็มกระดานอุ้ย แพงนะเนี่ย หลายวิธีจัด เท่าไหร่ครับ ตูม 43K โอเค โอเคเราต้องเก็บอีก 6 Y นะเพื่อที่ให้ทุกตัวเป็น Y นะถ้าทุกตัวเป็น Y เมื่อไหร่โอ้โห บอกเลยว่าจ่ายบ้านแตกแน่แต่ละที แต่ผมว่าเนี่ยมันจะจบที่หงอคงตลอดเลยเกมเนี่ย โอ้ยแต่ผมว่ามา 70K นี่ก็ถือว่าโอเคแล้วนะ มา 70K นี่ก็ได้แล้วนะอุ้ย Y อีกสักอันไปเพื่อนแถมไป ง่ายๆเลย อุ้ยไม่ลง มันเป็นอย่างเงี้ยแหละฮะเกมเนี้ยคือ เราไม่ค่อยพ้นตือไว้ไก่อะคือเต็มที่หงอคง ไปกันต่อฮะ โอเคตอนนี้ก็ยอดเราก็มาที่ 200K นะก็ถือว่า เลิกได้ก็เลิกนะ แต่ผมแบบ สำหรับ Big Win อะ ไม่มีคำว่าเลิกหรอก ผมเพิ่มเบ็ดเลยดีกว่าผมว่ารอบมันเริ่มมาละ รอบมันเริ่มมาละ 30 ทีไป คือบางทีอ่ะถ้ามันจะแบบไม่จ่ายมันก็ไม่จ่ายรัวๆเลยนะเกมนะ คือโคตรน่าหงุดหงิดอ่ะ แบบ ว่าวก็ว่าวอยู่งั้นอ่ะ แบบ ว่าวเป็นคนอีสานเลยอะ ว่าวเยอะ เล่นอะไรวะเนี่ย ไปครับ ยาวไป ก็คือ ถ้าฟรีแล้วมันแตกอีกสักฟรีหนึ่งอะผมเลิกได้เลยนะ เพราะว่าผมไม่ค่อยอยากยืดเยื้อเกมนี้ไงเคยแบบเล่นปั่นทุนน้อยอะทุนแบบ 400-500 อย่างเงี้ยแล้วแบบ ปั่นขึ้นมาได้ 1,500 1,600 ปุ๊บแล้วไม่เลิกเงี้ย โดน ไม่มากดเองดีกว่า อุ้ยมาเลยหรือเปล่า มาเลยหรือเปล่า scatter อีกอันนึง จื๊บตามนัดฮะ โอเค คือถ้า2เปิดวายมา3อันนะคือแบบ perfect มากอุ้ยสวย ขาดอีกอัน ขาดอีกอันนึงเพื่อน อุ้ย เอาหน่อยโอ้โห เปิดแรกมาอย่างสวย โอ้โหเราโดนไปถึง กี่ฟรีวะเนี่ยโดนไป4ฟรีถึงจะเปลี่ยน ซัมจั๋งเป็นไอ้นี่นะ มาต่อไปมาอีก2ไป วายมาอีก2สวยๆเลยเพื่อน ได้เลิกเลย ได้เลิกเลย ถ้าเปลี่ยนถึงตือป้วยไก่ได้อะ คือพร้อมเลิกอะจริง เพราะว่าแบบ ลองนึกสภาพตัวแพงมันมาเต็มแผงเต็มกระดานนี่ อุ้ยเพื่อนเอาหน่อย จะไม่พ้นตือป้วยไก่จริงเหรอ ตือป้วยไก่ อุ้ย เนี่ยพอมันเปลี่ยนเป็นวายปุ๊บซัมจั๋งผมไม่โผล่เลยเว้ย ซัมจั๋งตัวเป็นวายไม่โผล่เลยเอ้ยมา ผมว่า น่าจะได้อยู่นะ อีกแค่วายเดียวเองอะ อุ้ย เอาหน่อยดิเพื่อน อีกทีนึง โอ้โห มันน่าหงุดหงิดตรงเนี้ยคือ มันมามันก็มาไม่สุดอะทุกคน แต่อย่างน้อยก็ยังจ่ายวะ ถ้าลง220อุ้ยมาอีกหรือเปล่า มาอีกหรือเปล่า โอเคเปิดนี้เลิกเลย พอเลย พักเลย ได้เท่าไหร่ก็เลิกทุกคน คือผมไม่อยากยืดเยื้อกับมันนะหงอคงอ่ะยิ่งเล่นยิ่งหงุดหงิดนะแกนะ โอเค คือ เห็นผมบวกอย่างนี้คือผมก็โดนมาเยอะนะทุกคน นานๆทีนะมันจะอย่างเงี้ย แต่ผมมีสูตรนะแบบ ไอ้กงล้ออ่ะผมชอบมากเลยกงล้อเว็บผมรู้สึกว่ากดรับกงล้อแล้วผมฝากไปเพิ่มใช่ป่ะ แล้วเหมือนมันเพิ่มอ่ะ ไม่รู้ว่าจิตวิทยาหรืออะไรแต่แบบ สมมติว่า3ครั้งใช่ป่ะ3ครั้ง เล่น3ครั้ง เล่น5ครั้ง มันจะได้ประมาณ3แบบว่าทำวิธีอย่างนี้นะ โอเค โอเค ออก 20,000 ก็โอเคละ เพราะว่าฟรีเกมอ่ะเนาะ เคเต็มแผงเต็มกระดานไป เนี่ยเห็นปะมัน โอ้โห ลิงยังไม่ได้อัพเลย เกมเนี้ยมันโม สวย มันโมโหตรงที่มันไม่ยอมอัพให้เราเนี่ยแหละ แล้วมันจะทำให้เราหัวร้อนเลยทุกคน แต่เราอย่าไป โดนเหลี่ยมนะ เราอย่า อุ้ย สวยครับ เท่าไหร่ อุ้ย 100K เลยเหรอ จ่ายอะไรแพงจังอะ เหมือนจะ วิ เอเต็มแผงเต็มกระดาน ช็อตนี้ เอเต็มแผงเต็มกระดาน มาอีก 50,000 อุ้ย นึกว่าจะไม่จ่ายแล้วเปิดให้เห็นแบบ เอ้า รวยเฉย อุ้ย เอ้า ได้อัพด้วย ได้อัพด้วย อะไรวะเนี่ย คือ จากจะเลิกฮะ อุ้ย โอ้โห เต็มกระดานอีกแล้ว เอ เอ้า ไม่ได้ เอ เหรอ มาอีก 46,000 ครับ โห ดีนะที่เรา คือแบบ ปัดเศษพารวยจริงๆนะ คือ ลองดูนะแบบ พอมันเหลือเศษอะ เราสมมติว่าเราตั้งไว้ที่ 1,500 ใช่ป่ะ แล้วเราปั่นได้ 1,600 เนี่ย เราลองแบบปัดเศษเบ็ด10 หุ้ย อะไรอะ คือแบบเล่นเนี่ย พอเราแบบไม่คาดหวังอะไร ดูดิ มาแบบงงๆอะ โอเคครับ สำหรับวันนี้ Big Win Slot นะครับ ได้เห็น Big Win จริงๆ แบบ มาแบบงงๆอ่ะ คือกะแบบ เข้าต่อเนื่อง คงไม่จ่ายหรอกมั้ง สรุป มาเฉย 280K นะ วันนี้ก็กำไรมหาศาลอีกแล้วนะ ก็ Big Win Slot สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้นะทุกคน อุ้ย ลิง แปลกๆนะเนี่ย ปกติแบบ ต้องเบ้ารัวๆ ช่วงมันกำลังแจก กำลังแจก กำลังจ่ายแล้วช่วงต้นเดือนนะเนาะทุกคน โอเค วันนี้ก็ออกไปที่ 526K นะ กำไรมาที่ประมาณ 400K เลยนะ โอเคก็ มาดูกันว่าคลิปหน้าผมจะไปเล่นเกมอะไรนะทุกคน เอาวันนี้ก็ ลาก่อนนะทุกคน ฝันดีแน่ โอ้โห 400K โอมเพียงสาธุ โชคดีครับทุกคน